สวัสดีค่ะ จงกราบองค์ประโอนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาจากห้องพักแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้แสดงอยู่วังน้อยเด้อค่ะ มากับคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นลิฟต์นะคะ โอ้ ลงลิฟต์ <laughs> ลงลิฟต์นะคะ อยู่หอ อยู่นวมินทร์นะคะ พักต่อจากเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนเล่นอยู่มีนบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอดูบรรยากาศหน้างานนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะคะ สุดทรหดอดทนมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ไปหาข้างวัด แต่ว่าก็บ่มีนะคะ เขาบอกว่าเลยมาอีกประมาณ 600-700 เมตรนะ ก็จะเจอ อันนี้ก็เจอแล้วนะคะ มื้อนี้มาฮอดตะเว็นค่ะ ย้านบ่มีหม่องจอดนะคะ เฮาก็บ่รู้ว่าสถานที่มันจะเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อนี้สถานที่เหมาะมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลย ก็มีพี่ๆหลายท่านมาฮอดก่อนแล้วนะคะ ก็มีร้านขายของนะคะ มาตั้งแต่เว็นเลย เวทีของเราอลังการมากเลย อยู่ข้างทุ่งหญ้านะคะ ข้างไอ้ จักสิเอิ้นทุ่งหญ้า จักสิเอิ้นป่าเขา
หม่องจอดรถบ่ล่ะนาง
เฮาขี่เข้าไปหลังเวทีได้อยู่มั้ง
จักเดี๋ยวลองไปเบิ่งดูแล้วมันไป
แม่น เฮาไปบ่ได้ดอก นั่นล่ะ เพราะว่ามันตะเว็นอยู่นั่นน่ะ กะบ่ทัน เขาน่าจะบ่ทันได้ปิดสังกะสีนะคะ ก็จะไปนำหาเต็นท์อีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็หาที่จอดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีแรกว่าสิได้เข้าหลังเวทีเลย แต่ว่าอาศัยว่าแบบออกง่ายนะคะ ก็เลยจอดข้างนอกนะคะ วันนี้น่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> วันนี้น่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขนของมายงมายังนะคะ นี่แต่ละคนอันนี้สาดตุนเสบียงไปนะคะ เพราะว่าจะไปนอนโดยเฉพาะเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็สิเดินทางกลับบุรีรัมย์นะคะ เพราะว่า
ไปจอดนำกันพุ้นน่ะ
อันนี้รถพี่วอละไซ
ไปจอดนำกัน บางหม่องไหนเขาบ่ได้ มันไล่ออกมา
นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหลังเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่างมานิดเดียวเอง นี่เจอเต็นท์เจ้าของแล้วนะคะ น้องแมงปอนะคะ เจอแล้ว ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ขออนุญาตวางของก่อนด้วยค่ะ จะเข้า นี่ อันนี้ก็สิย่างเลาะด้วยค่ะ เดี๋ยวบัดนี้ เออ อุ้ย ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนี่
แป้งมาตีเลย สวัสดีสวัสดี สวัสดีแม่ปุ๋ย
ใช่ละ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใดนี่
กำลังมาหัวเตะ
ผู้ใดนี่
ปอ
ผู้จัดการดิ
ผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
คักเนาะผู้จัดการนะดิ
เอากล่องซ้อนกันมาดิ อยู่ใกล้น้องน้ำเนาะแม่วันนี้
พืชหลาย
อันนี้รถพี่วอรอที่จะเข้าไปนะคะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปได้เข้าได้ว่าล่ะพี่ อ๋อรอเขาเจ้าเคลียร์ นี่ วันนี้เราก็จะ ได้เดินแบบลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ดู
ก้อนหิน
ตรงนี้นะคะเขาทุบปูนมาใส่นะคะ แล้วมันก็น่าจะเดินยาก นะคะ ไปแล้ว
แมนอยู่ว่าต้องเอา
สวัสดีพี่โกโก้ค่ะ
โอ้นี่ตีนาสดๆอ่ะ
อืม
โอ้ยหน้าสดก็งาม
ฉันมีลิขสิทธิ์
บุยเท่าไหร่ลิขสิทธิ์
20 บาทพอปะ
สิซื้อกันจักบาทอู้บางทางไหม
กันจะบาทเอาแล้ว
นี่โตนแดนเซอร์เด้เนาะ
ใส่กัน
ย่างยังไงล่ะบัดนี้
ต้มไก่แซ่บ
ฮะ
ต้มไก่แซ่บ
ฝีมือพี่โกโก้ใช่ไหม
อุ้ยมันจีเห็นหนวดฉันดินี่ มันจีเห็นหนวดฉัน
อุ้ยอย่าเอา
อันนี้ก็บรรยากาศนะคะ บ่มีคนอยู่ช่วงนี้ก็บ่มีคนอยู่ค่ะพากันไปอาบน้ำอยู่
ระวังอันนี้
หนูต้องเอาเกลือมานั่นใส่ลงไป
แล้วแดนเซอร์นี่ก็คือต้องวิ่งใช่ไหมคะต้องวิ่งแข่งกับเวลา
สิข้างงางข้างงาง
เป็นแต่ส่วนสูงห่าง
ยังว่า
เออ
จบงานนี่พากันจองส่วนสูงไว้เลยเด้อ
กูไม่เนาะ
นี่นะคะบอสของเราก็อยู่นั่นนะคะ บอสก็น่าจะมาถึงโดนแล้วนะคะแต่ว่ากำลังเห็นเรานะคะ อันนี้ก็เต้นคนนะคะ บรรยากาศตอนแรงๆเป็นวันแรกเลยที่หนูมาแบบแล้วแบบมันไม่ค่ำปกติหนูมาแล้วแบบมันค่ำแล้วก็รถก็ติดอะไรเงี้ยกว่าจะมาถึงหน้างานก็แบบมืดแล้วนะคะ
สวยเลย
เดี๋ยวได้เวลาไปหากินกระเตียวแล้วนะคะ วันนี้ไปกินอะไรดีคะ
น้ำกลัวมากนี่บ่
ไปกินอะไรดีคะวันนี้
กระเตียว
กระเตียวกินกระเตียวนะคะ วันนี้ได้กินกระเตียวเรือเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ นี่พี่ๆคอนวอยก็กำลังจัดเวทีอันสวยงาม นะคะ มือแรกเขาก็สิได้งามย่อนเวทีนี่แหละค่ะ <laughs> เสียเฉิดฉายนะคะ ก็กำลังตั้งเต็นท์เอ้าเหมือนอีเบียร์สั่งมาลงติ
เอ้าจ้างเขาลงแต่ไหนดีล่ะ
บอก
เออชอบช้างมิวสิกกันยังวะ
เออเนาะ ไม่ได้สังเกตหรอวะ
เขาสั่งเขาลงโดยเฉพาะ
ก็กำลังกินข้าวไปวังกี่โมงนะแม่ที่เขากินข้าวอะ
บ่ายเท่าไหร่
บ่ายเอ้ยฮอดบ่ายอยู่บ่11 โมง 11 โมง 12 โมงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลา5 โมงเย็นหิวอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็พี่ๆทีมไลฟ์สดนะคะกำลังปงลงเป้งเลงกำลังอุ่นๆจักหน่อยนะคะกำลังวุ่นวายเลย เตรียมจะไลฟ์สดคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของไลฟ์สด3 วันนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าตอนนี้ทันไหมไม่น่าจะทันแล้วมั้งคะที่ว่าจ่าย100 บาทนะคะ รับชมฟรี เอ้ย รับชมฟรีมันว่ารับชม 3วันพี่ใส่
ไปลุงค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำปอ คุณลุงค่ะ
เขาสิไปหา
ดึงลุงค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยว
เขาสิไปหาลุง
จัดการจัดการ
ลุงเฮานะคะ ลุงชาติมือมิกประจำสาวน้อย
จ้าเดินลงเลย ดึงแขนลุงกินก๋วยเตี๋ยวนะลุง
มากาเอื่น
ไปไปไปดึงไป
ลุงสวัสดีค่ะป้า
ก๋วยเตี๋ยว
ไปกินกระเตียว
มือนี่พ่อคุมมือนี่พ่อคุม นี่แม่
สวัสดีพี่โบค่ะ
นี่
กล่องซ้นกัน
กินกินแล้วก็เขามาเอง
เนี่ย
ถ้ากันกินแล้วบ่ โอ้
อ๋อป้าค่ะ
สั่น
เพิ่นกินแล้วนะคะ
มันพัดอันนั้น พัดอีหยังผัดไทยผัดไทยบ้านๆเฮาเนาะ
ผัดไทย นี่นะคะ นี่ร้านนี้เลย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
มีเขาทั้งนี้
เดี๋ยว เพิ่นมีอีหยังนี่ ครบทุกอย่าง
นี่สวัสดีคุณลุงค่ะ ขออนุญาตคุณลุงนิดนึงนะคะ
โอ้ อันมีหยังในอู้อยากใส่เบิดทุกอย่างเลยแหม
ยังบ่ได้โชว์อะไรเลย
เรายังบ่ได้โชว์
ห้องน้ำส่วนตัวอยู่หั่นเด้หนู
เอา เขาบ้านเปิด
เด้
เอายังมีแม่
ไอ้แม่เอาเส้นเล็กดีกว่า
อ่ะ เส้นเล็กน้ำตกสองค่ะ
เนื้อเด้อของแม่เอาเนื้อ
อ่ะ อันนึงเนื้ออันนึงหมูนะคะ
มีเนื้อสดป่ะจ้ะ
จ้ะ
เอาเนื้อสดเอาพิเศษนะ พิเศษ
พิเศษสองค่ะ
น้ำตกนะ
ได้นะคะน้ำหานางวงนี้ปะค่ะ
นี่ละ
นางนี้แหละค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นมือแรกที่หนูได้มาพอบรรยากาศช่วงแบบหัวค่ำนะคะบัวค่ำเมียง วันนี้แสดงอยู่ที่ข้างวัดพยอมนะคะอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอย่าลืมให้กำลังใจผู้ใดอยู่ไกลอยู่ทางบ้านก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดมาชมไลฟ์สดเป็นมื้อสุดท้ายนะคะวันนี้เป็นมื้อสุดท้าย แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเดินทางของวงนะคะ แต่ว่าหนูจะยังไม่ทันเดินทางนะคะ เพราะว่าหนูจะเขาแวะไปงานศพพี่ชายอยู่บ้านก่อนนะคะ จะรวมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายก่อน แล้วก็อาจจะมีคลิปที่ได้ไปถ่ายนำทางบ้านนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ฝากติดตามฝากชมนะคะ ส่วนคลิปใดที่อาจจะออกมา